ตู้ ซินเนจี้ ฮอน ใช้งานอย่างไร แล้วต้องเวลาใช้งานต้องดีเลย์ไหม แล้วก็ถือโอกาสตอบคอมเมนต์ท่านนี้นะครับ ถามมาว่าจะต้องดีเลย์ไหม ผมไม่แน่ใจคำถามนะครับว่าหมายถึงตู้ของผมหรือ ซินเนจี้ แท้ๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจก็ตามดูคลิปก่อนก็คือคลิปที่ผมทำรีวิวนะครับพาชมตู้เสียงกลางราคา 40,000 นั่นแหละครับ เป็นหลักการ ซินเนจี้ คราวนี้คำตอบของท่านนี้นะครับว่า ซินเนจี้ ต้องดีเลย์ไหม ถ้าเป็น ซินเนจี้ ของผมเองนะครับ ต้องดีเลย์ครับ ก็คือมันใช้หลักการฮอนปากฮอนปากเดียว แต่ใช้ลำโพงร่วมกัน แต่ว่าเราก็ต้องไปจัดการดีเลย์กับเบสอยู่ดีครับ ต้องหน่วงให้ความถี่เสียงออกมาพร้อมกันกับเบสอยู่ดี เพื่อให้ได้เสริมกันช่วงรอยต่อของจุดตัดครอสนะครับ ให้มันเสริมกันจุดตัดครอสประมาณนี้ สำหรับของผม ผมทำใช้หลักการของ ซินเนจี้ ก็คือนำปาก 12 นิ้วจำนวน 8 ดอกมาใช้ในปากฮอนเดียวกันทำให้ประหยัดพื้นที่ทำให้ได้ปากใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนคราวนี้ส่วนของแท้ๆเลย ซินเนจี้ ของทอมเดนลี่นะครับ ตัวนี้เขาจะมีหลายดอกมากในตู้เดียว ถ้าเป็นตัวแท้ๆ ก็คือสมมติว่าตัวนี้เป็นเสียงแหลมนะครับ จะออกตรงนี้ <coughs> แล้วก็เสียงกลางจะเป็นกี่ดอก แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีก ท่านใดยังไม่เห็นลองกลับย้อนไปดูคลิปเก่านะครับ ที่ผมทำไปแล้ว ประมาณนี้ครับ หลักการ ซินเนจี้ ก็คือฮอนใบเดียว แต่ใช้หลายๆดอกข้อดีก็คือทำให้เสียงออกมาจากจุดเดียวกัน ถ้าเป็น ซินเนจี้ แท้ไม่จำเป็นต้องไปตั้ง processor delay นะครับ เพราะว่าวิศวกรเสียง วิศวกรทำตู้เขาคำนวณเรียบร้อยนะครับ ก็คือความยาวของคลื่น อย่างเช่นความถี่ที่ต่ำกว่าความยาวคลื่นสูงก็จะขยับมาไว้ด้านหน้า ความถี่ที่สูงขึ้นก็ขยับไปด้านหลัง ยิ่งสูงมากก็คือเสียงแหลมก็จะอยู่ด้านในสุดประมาณนี้นะครับ เขาจะวัดคลื่น วัดความยาวคลื่นนะครับ แล้วก็คำนวณออกมาให้ออกพร้อมกัน ประมาณนี้สุดท้ายเสียงแหลม แล้วก็กลาง แล้วก็โล จะมารวมเป็นเสียงเดียวกัน ออกพร้อมกัน เสียงที่ออกมาจะดีมากๆนะครับ นี่คือหลักการ ซินเนจี้ ถ้าเป็นตัวแท้คือเขาคำนวณเรียบร้อยระยะนะครับ ให้มันออกพร้อมกัน ไม่ต้องดีเลย์ครับ แล้วก็เขาจะใช้ Passive Network นะครับ แบ่งความถี่ให้เรียบร้อย จัดการแบ่งลองไปหาดูใน Google ก็ได้นะครับ Synergy Horn พิมพ์ไปอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับของผมจะไม่มีจะมีแค่ 12 มีแค่ 12 8 ดอกข้างละ 4 เป็นแนวตั้ง นั้นของผมก็คือต้องไป delay กับแหลม ผมว่าจะใส่แหลมตรงนี้ก็ยังไม่มีเวลาเจาะวางนะครับ ต้องคำนวณต้องอะไรด้วยรีบใช้งาน ฉะนั้นคำตอบก็คือ Synergy Horn ถ้าเป็นตัวแท้แต่ก็ราคาสูงมากนะครับ ไม่ต้อง delay เขาจะมี Passive Network ใส่ให้มาเยอะเต็มไปหมด คำนวณความไวความยาวของเสียงนะครับ แล้วก็ให้มันออกพร้อมกันเป็นจุดเสียงออกจากจุดเดียวกัน เสียงจะดีมาก ส่วนผมใช้หลักการแค่เอา 12 มารวมเพื่อให้ได้ปากที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับผม